เป็นสีโทนแบบพาสเทลหมดเลยอะนะคะ เป็นโทนแบบน่ารักพาสเทลหมดเลยค่ะลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราให้ดูจากสีข้างหน้าก่อนละกันนะ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราอธิบายตัวเนื้อผ้าก่อนนะคะ ตัวเนื้อผ้าเนี่ยเขาเป็นเนื้อผ้าคอตตอนฉลุลายค่ะ เป็นคอตตอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ ก็คือตัวลายเนี่ยเขาก็จะฉลุเป็นลายดอกไม้แบบนี้ แล้วก็มีทั้งการเย็บนะคะ แล้วก็งานที่เป็นงานฉลุนะคะค่ะ ลายนี้คือลายดอกทิวลิปค่ะ ตัวเสื้อเนี่ยเขาจะเห็นไหมคะ จะเป็นแบบทิวลิปแบบนี้เลยนะคะ ทรงคอเนี่ยเขาจะเป็นคอแบบที่ดาใส่นะคะ แต่ว่าคอเนี่ยเขาจะเป็นสาบเล็กนะคะ เนี่ยคอถังเล็กเห็นไหมคะ เขาจะมีกระดุมเอ่อที่หลังคอเนี่ยแค่หนึ่งเม็ดนะคะ จะเป็นกระดุมสีขาวติดเพชรแบบนี้หนึ่งเม็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ แขนเนี่ยจะยกไหล่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นงานแขนตรงไหล่ฟิลิปปินส์นะคะ รหัสที่สามค่ะ งองูดอเด็กสามนะคะ งองูดอเด็กสามฉลุลายนะคะ เนี่ยสีสวยทุกสีเลยเดี๋ยวดาไล่ให้ดูนะคะว่าเก้าสีนี้มีสีอะไรบ้างนะคะ อ่า เริ่มต้นที่สีแรกแล้วกันเนาะนะคะ สีแรกค่ะ เขาจะเป็นเหลืองนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเหลืองแบบเหลืองอ่อนเลยนะคะ เป็นเหลืองสดๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ลายทิวลิปนะคะ งานคอตตอนนะคะ ฉลุลาย เนื้อผ้ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีความนิ่มแล้วก็เบาบางใส่สบายนะคะ จะใส่สบายมากๆเลย สามารถใส่ได้ทุกวันเลยนะคะ อันนี้การันตีว่าใส่ได้ทุกวัน เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็ใส่เป็นทีมได้เลยนะ ลูกค้ากำลังแบบว่ามีงานแบบว่าใส่แบบยกแก๊งอะไรแบบนี้นะคะ มีทั้งหมดเก้าสี สามารถใส่สีละหนึ่งคนได้เลยนะคะ อันนี้คือสีเหลืองนะคะ สีเหลืองค่ะ แล้วก็มีสีฟ้านะคะ ฟ้าเนี่ยเขาจะมีสองฟ้า เดี๋ยวดาขอเรียกฟ้านี้ว่าฟ้าวันแม่นะคะ อันนี้คือสีฟ้าวันแม่นะคะ เขาจะเป็นโทนแบบฟ้าละมุนละมุนนิดนึงนะคะ ดาเรียกสีโทนนี้ว่าสีฟ้าวันแม่นะคะ แล้วก็มีสีชมพูค่ะ อันนี้คือสีชมพูนมเย็นนะคะ สีชมพูนมเย็นเนี่ยจะเป็นสีชมพูแบบว่าอ่อนหวานนะคะ เป็นชมพูอ่อนๆ แล้วก็มีความแบบหวานๆนิดนึงนะ อันนี้คือสีชมพูนมเย็นค่ะ ชมพูนมเย็นนะคะ รหัสที่สามค่ะ รหัสที่สาม งองูดอเด็กสามนะคะ แล้วก็มีสีฟ้านะคะ ตัวนี้คือจะเป็นอีกฟ้าหนึ่งนะคะ เป็นฟ้าอ่อนนะคะ รหัสงองูดอเด็กสามค่ะ สีฟ้าอ่อนนะคะ ลายดอกทิวลิปนะคะ สีต่อไปจะเป็นเรียกว่าเขียวมิ้นท์นะคะ อันนี้คือเขียวมิ้นท์นะคะ สีเขียวมิ้นท์ต่างกันนะ สีเขาจะคนละโทนนะคะ งองูดอเด็กสามค่ะ สีเขียวมิ้นท์นะคะ สีถัดไปค่ะ เป็นสีส้มอ่อนนะคะ เป็นสีส้มอ่อนนะคะ อันนี้คือสีส้มอ่อนค่ะ สีนะคะ ทุกตัวจะเป็นงานแขนยกไหล่ฟิลิปปินส์หมดเลย เป็นทรงเดียวกันนะคะ สีส้มอ่อนนะคะ ต่อไปสีส้มแสดค่ะ สีส้มแสดนะคะ เป็นสีส้มสดนะคะ เป็นสีส้มแสดนะคะ เป็นสีส้มแสดค่ะ ต่อไปนะคะ สีมะเหมี่ยวค่ะ สีนี้เรียกว่าสีมะเหมี่ยวค่ะ เป็นสีแดงอมน้ำตาลแบบนี้เลยนะ อมม่วงๆนิดนึงด้วยนะ สีมะเหมี่ยวนะคะ เป็นสีใหม่ที่เอ่อเพิ่งทำออกมานะคะ ไม่นานนี้เองนะคะ เป็นสีล่าสุดเลยที่เอ่อทำออก เรียกว่าสีมะเหมี่ยว สีนี้ก็สวยนะ สีนี้ก็สวยนะ คนผิวเข้มยิ่งใสยิ่งแบบปรับผิวมากๆนะคะ แล้วก็สีปูนค่ะ นะคะ สีปูนนะคะ สีปูนนะคะ สีปูนก็จะเป็นออกแบบส้มๆนิดนึง น้ำตาลน้ำตาลอมนิดนึงนะ เป็นสีปูนนะคะ ปูนแดงนะคะ รหัสงองูดอเด็กสามค่ะ ราเซลวันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีทั้งหมด เก้า สีลูกค้านะคะ เก้า สีนะ ลูกค้า capture หน้าจอเลยนะคะ เอาไว้ดูนะว่าชอบสีไหนนะคะ เขาสีเยอะมากนะคะ สีเขาเยอะมากจริงๆนะคะ รุ่นนี้นะ